เอาเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภาวรรณ หวานแท้ วันนี้จะมาพูดเรื่องระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ค่ะ หน้าที่ของระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะคะ 1. ควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ค่ะ 2. ป้องกันการสึกหรอของความร้อนสูงค่ะ 3. ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนประกอบของระบบระบายความร้อนนะคะ ก็จะมีหม้อน้ำค่ะ มีปั๊มน้ำ พัดลมระบายความร้อนค่ะ เทอร์โมสตัทค่ะ ท่อระบาย ท่อน้ำเข้าและน้ำออกค่ะ และน้ำหล่อเย็นค่ะ น้ำหล่อเย็นจะถูกปั๊มไหลผ่านเสื้อสูบเพื่อได้รับความร้อนแล้วไปที่หม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนค่ะ นี่นะคะ ก่อนจะกลับมาเป็นวงจรค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ สรุปนะคะ ระบบระบายความร้อนช่วยป้องกันเครื่องยนต์ค่ะ ใช้น้ำหล่อเย็นหมุนเวียนผ่านเครื่องและหม้อน้ำค่ะ ตรวจสอบระดับน้ำหล่อเย็นเป็นประจำค่ะ ถ้าน้ำหล่อเย็นขาดหรือเทอร์โมสตัทค้างจะทำให้เครื่องร้อนจัดค่ะ ขอบคุณค่ะ